F เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม นั่นคือโดเมนหนึ่งตัวก็ได้ range หนึ่งตัว หมายความว่า range หนึ่งตัวจะมีสมาชิก จากตัว สมาชิกตัวหลังหนึ่งตัวต้องเกิดจากตัวหน้าเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้น f เพราะเมื่อ x หนึ่ง y หนึ่ง และ x สอง y หนึ่ง เป็นสมาชิกของฟังก์ชัน f เราจะเรียก f ว่าฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อไหร่ เมื่อ x หนึ่ง กับ x สอง นี้เท่ากัน โดยนิยามนี้เราจะบอกได้ว่า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง G มีสมาชิกตัวหลังเหมือนกัน แต่ตัวหน้า ไม่เหมือนกัน เพราะว่า x หนึ่ง กับ x สอง ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น G จึงไม่เป็นฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง inverse ผกผันหรือ inverse F inverse กับ G inverse จะมีสมาชิกคืออะไร สมาชิกก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สี่ ห้า เราจะได้ว่าสมาชิกตัวหน้าต่างกันหมด เพราะฉะนั้น f inverse ก็เป็นฟังก์ชัน จากการที่มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง f inverse ก็เป็นฟังก์ชัน g เป็นฟังก์ชันแต่ไม่ใช่ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง inverse ของมันจะเป็นฟังก์ชันหรือไม่ F inverse ไปแล้วนะคะ นี้มาดู G inverse สมาชิกตัวหน้ามันซ้ำกัน หรือเท่ากัน เกิดสมาชิกตัวหลังต่างกัน เราก็จะมาแย้งกับนิยามว่า เมื่อ x หนึ่ง y หนึ่ง และ x หนึ่ง y สอง อยู่ในฟังก์ชัน f แล้วถ้า y หนึ่ง เท่ากับ y สอง เราจะเรียก f ว่า ฟังก์ชัน นั้น หนึ่ง กับ สาม ไม่เท่ากัน G inverse จึงไม่เป็นฟังก์ชัน นั่นก็หมายความว่าในการที่จะหาฟังก์ชันผกผันได้นั้น ฟังก์ชันที่กำหนดต้องเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะคะ เราก็จะมีทฤษฎีบท เกี่ยวกับฟังก์ชัน ถ้า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง แล้ว f inverse ก็จะเป็นฟังก์ชัน เรียก f inverse ตัวนี้ว่า ฟังก์ชันผกผัน คราวนี้การนิยามฟังก์ชันผกผันเป็นยังไง เมื่อเราให้ f เป็นเซตของความเป็นเซตของคู่ลำดับ x y ที่อยู่ใน R cross R โดยที่อย่างเช่น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เราจะได้ว่า y คือ f x และ y นั้นก็จะได้จาก สาม เอ็กซ์ บวก ห้า f inverse ก็จะเป็นเซตของคู่ลำดับ yx ที่อยู่ใน R cross R โดย y นั้นก็ยังคงเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า แต่การเขียนสัญลักษณ์ดังนี้จะได้ว่า y เท่ากับอะไร y คือสมาชิกตัวหน้าแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ y เป็นสมาชิกตัวหน้า ก็แสดงว่าเราได้ f inverse อะไรคะ y เท่ากับตัวหลังคือตัวแปร x x เท่ากับ f inverse y อันนี้มีตัว x หรือยัง จาก y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เราก็ต้องหาค่า x จาก y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เราก็จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ เท่ากับ y ลบห้า นำสามหารตลอด ก็จะได้ x เท่ากับ y ลบห้าส่วนสาม เพราะฉะนั้น f inverse ของ yx ก็คือ r cross r โดย x เท่ากับ y ลบห้าส่วนสาม f inverse x จึงเท่ากับ y แต่โดยทั่วไปเรากำหนดฟังก์ชันจะให้ชื่อ ให้ชื่อของสมาชิกตัวหน้าคือตัวแปร x สมาชิกตัวหลังคือตัวแปร y เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ y จับคู่กับ y ที่นี่ x จับคู่กับ x ที่นี่ เราได้ f inverse x เท่ากับ y เพราะฉะนั้นจากสมการนี้เราเปลี่ยนชื่อ จาก y เป็น x และจาก x เป็น y เราก็จะได้ f inverse ของ xy อยู่ใน r cross r เช่นเดียวกัน แต่ y เท่ากับ x ลบห้าส่วนสาม ดังนั้น f inverse x จึงได้เป็น x ลบห้าส่วนสาม นะคะ อันนี้ก็เป็นการหา inverse function เรามาดูอีกหนึ่งตัว เราจะใช้วิธีการเดิมนะคะ มาดู การหา inverse ของฟังก์ชัน ตัวอย่างเช่น เรากำหนด f(x คือ x บวกหนึ่งส่วน สาม x ลบห้า เราจะหาโดเมนของ f range ของ f และ f inverse เราเริ่มจาก ให้ y หรือให้ f ก่อนก็ได้ ให้ f ชื่อ f ก่อนละกัน เป็นเซตของคู่ลำดับ x y f นี้จะต้องเป็นฟังก์ชันค่าจริงของจำนวนจริง ดังนั้นทั้งโดเมนและเรนจ์คือค่าของ x และ y จะต้องเป็นจำนวนจริง โดย y หรือ f(x เห็นไหมคะ y คือตัวแปรตาม เกิดจาก ค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เพราะฉะนั้น y ก็คือ f(x ก็คือ x บวกหนึ่งส่วน สาม x ลบห้า การหาโดเมนก็คือการหาค่าของ x ที่จะทำให้ y มีค่าเป็นจำนวนจริง y จะมีค่าเป็นจำนวนจริงได้อย่างไร อันนี้ y หรือค่าของฟังก์ชัน f นั้นนิยามจากฟังก์ชันตรรกยะหรือฟังก์ชันเศษส่วน ฟังก์ชันเศษส่วน a ส่วน b จะนิยามเป็นจำนวนจริง เมื่อ a b เป็นจำนวนจริง แต่ b นั้นจะต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ นี่เป็นสมบัติของจำนวนจริง เพราะฉะนั้นจากการกำหนด y ทันไหมคะ จากการกำหนด y คือ x บวกหนึ่งส่วน สาม x ลบห้า y จะนิยาม เมื่อ y เป็นจำนวนจริง โทษนะคะ เมื่อ x เป็นจำนวนจริง และ สาม x ลบห้า ต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ สาม x ลบห้า ไม่เท่ากับ ศูนย์ เกิดขึ้นเมื่อ สาม x ไม่เท่ากับ ห้า นั่นก็คือ x จะต้องไม่เท่ากับ ห้าส่วนสาม ก็แสดงว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆ ที่ ไม่เท่ากับ โดเมนของ f จึงเป็นจำนวนจริงทั้งหมดยกเว้น ห้าส่วนสาม range คือค่าของ x ที่เกิดขึ้น เราก็ในที่นี้นะคะ เราก็จะจัดรูป เขียนให้ x อยู่ในเทอมของ y ก็ได้ y คูณ สาม x ลบห้า เท่ากับ x บวกหนึ่ง ในการแจกแจง นำ y คูณ สาม x ลบห้า ได้ สาม เอ็กซ์ วาย ลบ ห้า วาย เท่ากับ x บวกหนึ่ง x ปรากฏอยู่สองตัว นำ ลบ x รวมทั้งสองข้าง เพื่อให้ x จากตัวนี้หมดไป สาม เอ็กซ์ วาย ลบ ห้า วาย ลบ x เท่ากับ x บวกหนึ่ง ลบ x ก็ได้ สาม เอ็กซ์ วาย ลบ x ลบ ห้า วาย เท่ากับหนึ่ง y ปรากฏอยู่ที่นี่ สาม เอ็กซ์ วาย ลบ x ลบ ห้า วาย บวก ห้า วาย เท่ากับ หนึ่ง บวก ห้า วาย ลบ ห้า วาย บวก ห้า วาย ได้ศูนย์ ได้ สาม เอ็กซ์ วาย ลบ x เท่ากับ หนึ่ง บวก ห้า วาย x เป็นตัวประกอบร่วม พจน์แรกก็จะมีตัวร่วมคือ สาม วาย พจน์หลังก็จะมีตัวร่วมคือ ลบหนึ่ง โอเคไหมคะ นี่เป็นการจัดรูปนะ นำ x ออกมา จากการแจกแจง อันนี้ก็จะเหลือพจน์หน้าเป็น สาม วาย พจน์หลังก็จะเหลือลบหนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง บวก ห้า วาย นำ สาม วาย ลบหนึ่ง หารทั้ง สองข้าง เราก็จะได้ x ออกมา เป็น หนึ่ง บวก ห้า วาย ส่วน สาม วาย ลบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการนิยาม x ในพจน์ของ y เราจะเห็นว่า x เป็นรูปเศษส่วน จะนิยามเมื่อตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์ นั่นก็คือ y จะเป็นสมาชิก ของจำนวนจริงใดๆ ยกเว้น ค่า y ที่ทำให้ สาม วาย ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ นั่นก็คือ y เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม y คือ range ของ f